มื้อนี้จัดส่งสองกระบอกนะครับ มาเบิ่งกระบอกแรกครับ เป็นกำข้อประดูทั้งลำนะครับ ตัวนี้เป็นไทยไล่นะครับ แกะข้อกันลื่นครับผม ขอบไก่อลูมิเนียม ไก่สแตนเลสเซฟนกครับ จับท่อนี่เป็นสแตนเลสนะครับ ปีกเป็นปีกโรลเลอร์ลูกปืนครับ ห้าสิบเส้น ล่างเป็นล่างประดู ตัวนี้เพิ่นมารับเองครับ นัดมารับมือนี้นะครับ มาแตะเสาบ่บุ กระบอกที่สองเป็นกับข้อรองนิ้วประดูทั้งลำนะครับ ใช่ครับเป็นประดูครับ ขอบไก่สแตนเลสไก่สแตนเลสเซฟนกครับผม จับท่อเป็นสแตนเลสครับ ปีกข้างข้าว ซีซีรูสไลด์ครับ ห้าสิบเซน ล่างเป็นล่างประดูครับผม สเปคนี่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ สองพันแปดร้อย บาทครับผม สำหรับกล่องข้อรองนิ้ว ได้แบบนี้นะครับ นี่ครับของแถมลูกดอกสองลูก พี อี หนึ่งกระบอกอย่างหนึ่งเสร็จครับผม สองพันแปดร้อย บาท ค่าส่งก็ แบบโอน หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบปลายทาง สองร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้าสั่งทำก็มีมัดจำสามร้อยนะครับ